อาทิตย์ครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์จะทำงานทำการอะไรก็ตามระวังที่สุดก่อเกิดความผิดพลาดเพราะการตัดสินใจเร็วเกินไป โอกาสที่จะประสบความสำเร็จหน้าที่การงานมีค่อยคิดค่อยๆแก้ค่อยๆปรับส่วนการปรับเปลี่ยนงานตอนนี้ไม่เหมาะสมนะครับคิดให้ดีวางแผนให้ยาวแล้วค่อยตัดสินใจ การเงินรายใช้รายจ่ายค่อนข้างเยอะมากมีการใช้จ่ายค่อนข้างมากเกินไปต้องรู้จักนะฮะแบ่งแยกรายจ่ายให้ดีเพราะรายรับกับรายจ่ายไม่ประสานกันไม่ลงตัวและจะทำให้ก่อเกิดปัญหาตามมา ส่วนคนรัก น้อยใจคุณอยู่นะครับคิดว่าคุณเองไม่เอาใจไม่เข้าใจไม่ดูดำไม่ดูดีหรือไม่ใส่ใจงอนอยู่ในใจลึกๆอาจจะก่อเกิดปัญหาในอนาคตต้องพยายามให้คนรักเข้าใจมากกว่านี้ครับ ต่อไปสำหรับคนเกิดวันจันทร์หน้าที่ของคนเกิดวันจันทร์ตอนนี้ทำอะไรก็ทำ อย่าทำไปวันๆเพราะผู้ใหญ่กำลังเล็งดูอยู่ว่าคุณเองจะมีการปรับเปลี่ยนไหมจะรู้จักหยิบ จะรู้จักทำอะไรให้มันก่อเกิดความโดดเด่นหรือเปล่า อย่าทำไปวันๆครับตอนนี้กำลังดูในการเพ่งเล็งถ้าคุณทำดีโดดเด่นผู้ใหญ่จะส่งเสริมแต่ถ้าไม่ดีแล้วโดนแน่ๆครับอาจจะ มีปัญหากันกับเรื่องหน้าที่การงานที่มอบหมายและอาจจะก่อเกิดความไม่สบายใจกันและกันนะครับ ส่วนการเงิน รายได้เนี่ยต้องบอกว่าคุณเองในช่วงนี้รายได้ไม่สม่ำเสมอมากนักโอกาสที่จะทำให้รายได้หรือรายได้ที่มันได้ประจำมันต้องก่อเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นจนทำให้คุณเกิดความสั่นคลอนเพราะต้องระวังที่สุดคือรายได้และผลประโยชน์ที่เข้ามา ส่วน ความรัก ความรักดีครับมีอะไรมีปัญหาอะไรคุยกันได้เข้าใจกันมากแต่คนที่ รู้สึกดีอยู่แล้วนี่แหละระวังมีมือที่สามมาบอกรักมารับรักมาแสดงความรักเพิ่มเติมทำให้คุณเอง เกิดความวุ่นวายทำให้ชีวิตรักชีวิตคู่เกิดความสับสนนะครับถ้าไม่รู้จักระวังแบ่งแยกให้ดีครับทำให้คนรักมีความเข้าใจมากกว่านี้ท่านที่เกิดวันอังคารตอนนี้การงานดีตัดสินใจอะไรทำไปเลยอย่ากังวลเพราะคนเกิดวันอังคารจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นทางหน้าที่การงานและส่งเสริมให้ก่อเกิดรายได้มีผลประโยชน์ที่มั่นคงเพราะรายได้ของคุณเองจะได้มาจากหลายๆด้านและมีการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ทำให้การเงินเกิดความคล่องตัวมากกว่าเดิมนะครับส่วนความรัก ไม่มีปัญหาครับเรื่องความรักแต่ใครที่ยังไม่บอกรักยังไม่รับรักรีบแสดงออกเพราะโอกาสดีที่คนใหม่ๆจะเข้ามาหยิบยื่นเสนอหัวใจให้ทำให้คุณเองมีความรักที่สดใสเกิดขึ้นในช่วงนี้ ต่อไปครับท่านที่เกิดวันพุธ คนเกิดวันพุธเปลี่ยนงานใหม่เริ่มงานใหม่เริ่มต้นงานใหม่สมัครงานใหม่ดีหมด วางโปรเจกต์ใหม่ทำอะไรใหม่ๆตัดสินใจเพราะงานเก่าไม่มีอะไรดีขึ้นสำหรับคุณคิดให้ดีนะครับอยากจะปรับเปลี่ยนอยากจัดการอะไรก็ทำเพราะโอกาสดีๆมาถึงแล้วแต่ถ้าใครมีงานดีเก่าทำอยู่ก็รีบพัฒนาเพราะผู้ใหญ่จะไม่สนับสนุนไปมากกว่านี้หากคุณไม่มีความโดดเด่นหรือทำอะไรให้มันเด่นชัดเพิ่มขึ้น ส่วนด้านการเงินรายจ่ายเยอะวุ่นวายทีเดียวครับรายจ่ายเยอะจนทำให้คุณเองเบื่อจนไม่อยากคิดแต่ถ้าคิดมาเครียดต้องระวังครับจะใช้หยิบเงินใช้จ่ายอะไรต้องรู้จักระวังให้มากกว่าเดิม ต่อไปเรื่องของความรักคนรักไม่มีปัญหาแล้วครับถ้าหากคุณมีเงินเข้าบ้านหรือสร้างรายได้ให้ก่อเกิดความมั่นคงจนคนรักรู้สึกพอใจแต่อย่าทำตัวไปวันๆครับหากไม่มีคุณค่าอะไร ความรักก็จะตามมาด้วยปัญหา ที่ไม่สามารถเคลียร์ได้จัดการได้ต้องระวังที่สุดเพราะคนรักรู้สึกจะดูว่าคุณเองเนี่ยมีความตั้งใจจริงขยันหมั่นเพียรเอาใจใส่สักขนาดไหนในการสร้างครอบครัวไปด้วยกันนะครับ ต่อไปท่านที่เกิดวันพฤหัส คนเกิดวันพฤหัสต้องบอกก่อนว่าไม่ว่าคุณจะหยิบจับทำอะไรก็ตามรอบคอบให้มากๆโอกาสจะเสียหายเพราะคนรอบตัวโอกาสจะเสียหายเพราะการรับปากอีกฝ่ายหนึ่ง ซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งรับปากกับคุณมาอย่างไรคุณรับปากกับอีกฝ่ายหนึ่งแบบไหนหากคุณไม่รู้จักมีระยะห่างหรือไม่รู้จักที่จะ พูดคุยเจรจากันให้ดีเข้าใจผิดกันและในที่สุดก่อเกิดความเสียหายตามมาส่วนด้านการเงินวุ่นวายมากทีเดียวครับมีรายจ่ายอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นมาหากคุณไม่รู้จักแบ่งแยกรายจ่ายแบ่งรับ แบ่งจัดการแบ่งดำเนินการให้ดีมันจะทำให้กระทบกับเงินประจำรายได้ประจำและรายจ่ายประจำเลยก่อเกิดความวุ่นวายต้องไปจัดการให้ดีนะครับสับสนแน่ถ้าคุณไม่รีบดูแลให้มันดีไปมากกว่านี้และโดยเฉพาะคนรักครับรายจ่ายจากคนรักก็เยอะรายจ่ายเกี่ยวกับรอบตัวของคนรักที่เรากำลังดูแลเขาอยู่ก็มากมายแม้แต่ในตัวคนรักดีหรือคนรอบข้างคนรักก็ทำให้คุณเองสับสนนะครับระวังที่สุดไม่รู้จักแบ่งแยกและไม่รู้จักจัดการก่อเกิดความปัญหาตามมาเยอะแยะไปหมดครับ ต่อไปท่านที่เกิดวันศุกร์ คนเกิดวันศุกร์ในช่วงนี้ต้องบอกเลยครับโอกาสดีมาถึงละ ทำงานอยู่อยากเพิ่มงานอยากทำอะไรใหม่ๆเริ่มต้นใหม่ๆเจรจากับใครสักคนหนึ่งขอความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรือจากใคร นะครับทำงานใหม่เริ่มงานใหม่เปลี่ยนงานใหม่ทำอะไรใหม่ๆเขียนโปรเจกต์ยื่นเสนอให้ผู้ใหญ่ได้เห็นถึงความคิดถึงปัญญานะครับคุณทำเลยดีที่สุดส่วนด้านการเงินไม่มีปัญหาและถ้าขอทุนหรือขอความช่วยเหลือจากใครขอหุ้นส่วนหรือใครมาทำอะไรด้วยกันคุยเลยเจรจาเลยการเงินกำลังดีไปได้ดีผู้ใหญ่จะส่งเสริมคนรอบข้างจะสนับสนุนส่วนคนรักความรักก็ไม่มีอะไรที่จะต้องหนักใจไปกว่าความรู้สึกดีๆที่คุณต้องหยิบยื่นให้คนรักเข้าใจคุณมากกว่านี้เพราะเขาเองบางครั้งรู้สึกว่าคุณเองไม่จริงจังสักเท่าไหร่ถึงคุณจะมีความจริงใจแค่ไหนต้องรีบแสดงให้คนรักเห็นมากๆนะครับว่าคุณเอาใจใส่สักขนาดไหน ต่อไปครับสำหรับคนเกิดวันเสาร์คนเกิดวันเสาร์เนี่ยการงานดีไม่มีปัญหาแต่เริ่มงานใหม่ยังไม่ควรการทำอะไรใหม่ๆยังชะลอไว้ก่อนคิดให้ดีต้องมีความรอบคอบมากกว่านี้เวลายังมาไม่ถึงส่วนด้านการเงินจะมีรายได้เข้ามาหลายๆทางจากงานเก่างานที่เคยทำมาแล้วที่มากกว่างานประจำส่งเสริมให้คุณก่อเกิดรายได้ดีๆทีเดียวแต่งานประจำด้านเดียวนะครับการเงินที่คุณได้อยู่มากแค่ไหนก็ตามถ้าทำงานด้านเดียวดวงไม่หนุนกันในช่วงนี้ทำให้เกิดความชะงักเรื่องการเงินและก่อเกิดปัญหาความเสียหายเกิดขึ้นได้ส่วนด้านคนรักครับ จะบอกว่าดีก็ไม่เชิงจะบอกว่าอยู่กันได้ก็ไม่ใช่เพราะความรักจะดีกันแค่ไหนเข้าใจกันแค่ไหนต้องมีการเอาใจใส่กันมากกว่านี้ดีที่สุดแนะนำครับควรชวนคนรักไปต่างจังหวัดหรือชวนคนรักไปมีกิจกรรมนอกบ้านบ้างทานอาหารไปเที่ยวไปไหนด้วยกันต่อกันจะส่งเสริมให้ความรักดูดีและโดดเด่นเพราะสำหรับคนเกิดวันเสาร์ตอนนี้คนรักเองก็ดีหรือตัวคุณเองก็ดีกำลังเรียกร้องความรักความเห็นอกเห็นใจทั้งของตัวเองที่หยิบยื่นให้อีกฝ่ายหนึ่งและทั้งอีกฝ่ายหนึ่งที่อยากแสดงอยากเห็นที่คุณแสดงความรักกันมากกว่านี้เพราะอยู่ที่ตัวคุณเองจะหยิบยื่นให้คนรักเห็นความรักของคุณสดใสแค่ไหนหรือใจเขาเข้าใจความรักจากคุณสักขนาดไหนนั่นเองครับ